ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ
ครับช่วงนี้พาไปที่ประเทศเยอรมนีนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับยังมีการจัดงานคาร์นิวัลนะครับซึ่งจัดกันอย่างคึกคักมีขบวนพาเหรดมากมายนะครับแล้วก็มีนักแสดงจำนวนมากกว่าครึ่งหมื่นด้วยกันในการจัดงานคาร์นิวัลที่กรุงเบอร์ลินซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่
อือฮึ
18 แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นการแสดงออกถึงวัฒนธรรมที่หลากหลายนะคะของผู้คนหลากเชื้อชาติหลากศาสนาที่ไปรวมตัวกันอยู่ในเมืองหลวงแห่งนี้บรรยากาศคึกคักแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
บรรยากาศงานเทศกาลคาร์นิวัลนะครับแห่งวัฒนธรรมประจำปีเมื่อวานนี้นะครับเป็นการจัดขึ้นที่กรุงเบอร์ลินนะครับที่ประเทศเยอรมนีการจัดงานเริ่มขึ้นตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับนี่เป็นบรรยากาศในวันที่3นะครับของการจัดงานแล้วก็เป็นวันที่คนในกรุงเบอร์ลินรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้ความสนใจมาเข้าร่วมเทศกาลกันมากที่สุดแน่นอนก็เนื่องมาจากว่าเป็นวันอาทิตย์นะครับหลายคนก็ได้หยุดงานกันหลังจากที่มีการเริ่มฉลองกันมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
อืม ค่ะถนนหลายสายค่ะก็ปิดเลยเพื่อต้อนรับขบวนพาเหรดของนักแสดงแล้วก็นักดนตรีซึ่งก็เป็นกลุ่มคนหลากเชื้อชาตินะคะหลากศาสนาที่มาอาศัยอยู่รวมกันในเมืองแห่งนี้ขณะที่สองข้างทางค่ะก็เต็มไปด้วยผู้คนนับพันเลยนะคะที่มารอชมการแสดงแบบนี้ค่ะ
ครับอย่างนี้ก็มาจากประเทศจีนแน่นอนนะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาซึ่งคาร์นิวัลแห่งวัฒนธรรมนะครับมีการจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเนี่ยย้อนไปในปี
อืม
1996 นะครับปีนี้ก็เลยกลายเป็นการจัดงานปีที่ 18 แล้วซึ่งก็มีนักแสดงประมาณ 4,800 คนนะครับโดยมีทั้งนักแสดงนักดนตรีนักเต้นและก็นักแสดงกายกรรมครับ
หนึ่งในนักแสดงค่ะเขาบอกว่าสภาพอากาศตลอดสุดสัปดาห์นี้สดใสมากๆค่ะอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ23องศาเซลเซียสเหมาะกับการเต้นแซมบ้าเป็นอย่างยิ่งก็ทำให้พวกเขาสนุกสนานค่ะแล้วก็ผู้คนที่อยู่สองข้างทางเนี่ยก็ดูจะคึกคักเป็นพิเศษด้วยค่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้น่าจะเป็นแซมบ้าก็คือบราซิลอย่างแน่นอนนะเป็นลักษณะที่เป็นต้นตำรับของการจัดคาร์นิวัลนะครับจากกรุงริโอเดจาเนโรนั่นเอง
อา ค่ะ อือฮึ
และก็นอกจากจะชมความสวยงามของขบวนพาเหรดต่างๆแล้วนะครับก็ยังมีการตั้งร้านขายของอีกกว่า 300 แผงนะฮะที่มาจำหน่ายอาหารและก็งานศิลปะรวมถึงของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาร่วมงานเทศกาลนี้อย่างคลึกครื้นครับ
ดูเป็นการรวมตัวนะคะของชนคนหลายเชื้อชาติจริงๆเลยพูดถึงงานนี้ค่ะเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเทศกาลคาร์นิวัลใน
ครับ
Notting Hill ของอังกฤษเหมือนกันแต่ว่าดูเหมือนอันนี้เนี่ยจะหลากหลายกว่ามีทั้งจากเอเชียแล้วก็จากยุโรปทั้งหมดด้วยค่ะ
ครับก็เป็นงานใหญ่ที่เยอรมนีนั้นมีการจัดขึ้นปีละ2ครั้งนะครับงานคาร์นิวัลในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้แล้วก็ช่วงเดือนกันยายนตุลาคมก็จะมีงานใหญ่ก็คือ
อืม
Oktoberfest
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นงานที่ เป็นงานใหญ่ที่สุดในโลกที่มีการจัดกิจกรรมเรื่องของการดื่มการทานเรื่องของงานอาหารนะครับที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ขึ้นชื่อมีมาเป็นร้อยปีแล้ว
อือฮึ ค่ะ ใช่แล้วมาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะพูดถึงเรื่องลอตเตอรี่เนี่ยของสหรัฐต้องบอกว่าลุ้นมาตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะเพราะว่ารางวัลแจ็คพอตเนี่ยคือสูงมากๆเลยอย่างครั้งนี้ค่ะสูงถึง600ล้านเหรียญก็ทำเอาชาวอเมริกันเนี่ยเขาแห่ไปซื้อลอตโต้กันเผื่อหวังว่าจะถูก600ล้านครั้งนี้ค่ะ
ครับ ครับซึ่งล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีการเปิดเผยนะครับว่ามีผู้ถูกลอตโต้ครั้งนี้นะครับเป็นบิ๊กแจ็คพอตอย่างแท้จริงนะครับโชคดีมากๆนะฮะโชคดีที่ไม่รู้ว่าเกิดแล้วตาย10ชาติจะมาถูกแบบนี้หรือไม่นะฮะเนื่องจากว่ามูลค่าเนี่ยสูงถึง600ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าผู้โชคดีรายนี้คือใครอาจจะกลัวว่าจะมีญาติเยอะจะมีเพื่อนเยอะนะฮะไปติดตามเรื่องของผลการออกลอตโต้ครั้งนี้กันครับ
อืม ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ ชาวอเมริกันทั่วทั้งประเทศนะคะต่างทุ่มทุนเสี่ยงโชคที่จะซื้อลอตเตอรี่ Powerball ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยหวังจะได้เงินเกือบ 600 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ
ครับ
และหลังจากที่มีการประกาศตัวเลขเนี่ยก็พบว่ามีผู้โชคดีแล้วเขาซื้อไปจากร้าน Publix นะคะนอกเมืองเทมปาเปของฟลอริดาแต่ว่ายังไม่ทราบชื่อนะคะว่าผู้โชคดีคนนี้คือใครกันแน่ค่ะ
ครับก็
Millions of tickets sold across the country.
ลักษณะของ Powerball Lotto เนี่ยเมื่อก่อนจะออกมาเป็นแบบกระดาษแข็งแล้วก็
Get ready, everybody. This is Powerball. Good evening, everyone.
เป็นขูดนะ
อืม
I'm Sam Bartlett.
ฮะเป็น
Tonight, we have the biggest jackpot in Powerball history.
อาจจะ หลายคนอาจจะพอเคยเห็นที่เป็น สีเทาๆนะแล้วเรา
It's an
ค่ะ
ขูดออกไปเหมือนกับเวลาซื้อบัตรเติมเงิน
estimated $590.5
อือ
million.
โทรศัพท์แต่ใน
หือ
นี้จะเป็นรูปแบบของสลิปแล้วนะฮะก็
I hope you got those tickets. Good luck. Let's play some Powerball.
ค่ะเหมือน บิน
เปลี่ย
First number's up is 22.
เลย
นมาลักษณะ
After that, we've got the number
อา
เดียวกับ
10.
เวลาเติม เงินโทรศัพท์
Tonight, we're heading
ใช่ค่ะ
เช่นเดียวกันเลยนะฮะ
Mike Conrad.
เทอร์รี่ริชนะครับเป็นผู้
He matched all five white ball numbers
อำนวยการกองสลากประจำ รัฐไอโอวาเนี่ยก็เปิดเผยนะครับว่าแจ็ค
walked away with $1 million. Next number up is lucky 13.
พอต Powerball ครั้งนี้
After that, we've got the number 14.
สูงที่สุดนะครับในรอบ 21 ปีด้วยกัน
We're going to round it out this evening
อืม
ของลอตเตอรี่
with the number 52.
Powerball นะครับและก็สูงที่สุดเป็นอันดับ
All right, yeah, nice winning Powerball number.
2 ของ รางวัลแจ็คพอตลอตเตอรี่ที่มีการ
Remember, match this number and you're always a winner.
จับรางวัลมาทั่วโลกครับ
Tonight it is 11.
ซึ่ง Lotto Powerball ครั้งนี้ค่ะ ก็
Make sure you check those tickets carefully from all of us here at the Florida Powerball Studios.
ถูกจำหน่าย คือรายการแบบ นี้เนี่ยเขาจำหน่ายไป 43 รัฐทั่วสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วและสำหรับราคาเนี่ยก็อยู่ที่ใบละ2ดอลลาร์เท่านั้นเอง
Have a great night. We'll see you back here this Wednesday night. Bye, everybody.
ส่วนการจับหมายเลขที่โชคดีใช้วิธีการสุ่มค่ะ และหมายเลขที่เขาเพิ่งจับไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็คือหมายเลข 10 13 14 22 แล้วก็ 52 ค่ะ ส่วนหมายเลข Powerball คือ 11 ซึ่งผู้ที่ถูกรางวัลแจ็คพอตจะต้องมีเลขเหมือนกันทั้ง 6 ชุดค่ะ
ครับแล้วก็ต้องเรียงลำดับกันด้วยนะครับซึ่งเลขแจ็คพอตก็คือ
อืม
11 เนี่ยก็คล้ายๆกับชุดที่ 11 นะฮะที่มีการซื้อส่วนการสุ่มของเขาเนี่ยก็เป็นรูปแบบของปิงปองแล้วก็จะมีเครื่องจับสุญญากาศนะที่เลือกแต่ละลูกขึ้นมาซึ่งแต่ละโถก็จะมีลูกปิงปองเนี่ยเลขตั้งแต่
ค่ะ อืม
00 ถึง 99 เนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
ก็เป็นการออกสลากที่จริงๆแล้วโอกาสถูกยากมาก
ใช่
เขาก็เลยขายเพียงแค่ 2 เหรียญเท่านั้นนะแต่ว่าเนี่ยพอถูกมา
อือฮึ
แล้วแจ็คพอตที่ทบกันมาเนี่ย
Millions of tickets sold across the country.
ก็มีมูลค่า
Get ready, everybody.
เยอะ
มหาศาลอย่างที่เห็นนะฮะ
มากๆ
This is Powerball.
โดยผู้ที่ชนะนั้น
Good evening, everyone.
สามารถที่จะ
I'm Sam Bartlett.
เลือกรับรางวัล แบบเต็มจำนวนนะครับ
Tonight, we have the biggest jackpot in Powerball history.
แบ่งจ่าย ตลอด 29 ปีก็ได้
It's an estimated $590.5
หรือว่าจะเลือกรับเป็นเงินสดนะฮะถ้าเลือกรับเป็นเงินสดเนี่
million.
ยงวดเดียวเนี่ยก็จะอาจจะมี
I hope you got those tickets. Good luck. Let's play some Powerball. First number's up. It's 22.
จำนวนที่จะต้องหัก
After that, we've got the
ภาษี
อือ ฮึ
หักไปจาก
number 10.
600 เนี่ยเหลือเพียง
Tonight, we're heading north
ค่ะ
แค่
Carolina to meet
170 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรืออยู่ที่ราว 11,000 ล้านบาทนะก็เป็นเงินก้อนเดียว ครั้งเดียวก็ได้ก็แหมก็ยังเป็นจำนวนที่เยอะมากอยู่ดีนะ
หมื่นกว่าล้านนะ ด้านเจ้าของร้านค้าค่ะไปสัมภาษณ์มาเขาบอกว่าคือตั้งแต่วันพุธเนี่ยที่แจ็คพอตไม่แตกชาวอเมริกันก็หันมาแห่กันไปซื้อกันบ้างเลยหวังว่าจะถูกแต่ว่าหลายคนค่ะเขาบอกว่าคือซื้อเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นคือไม่ได้ซื้อแบบว่าทุ่มทุนขนาดนั้นซื้อเพื่อความสนุกสนานซะส่วนใหญ่ค่ะ
ครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะก็คือว่ามีลูกปิงปองเนี่ย6ชุดจะต้องเรียงลำดับแล้วก็จะถูกต้องเหมือนกันหมดนะครับทุกเลขในตัวเลขที่เป็นจำนวนเลขอย่างที่เห็นนะที่ออกมา1 1 1 2อะไรอย่างนั้นก็เป็นรูปแบบที่ไม่เหมือนกับในบ้านเรา
ค่ะ อืม ใช่ค่ะแต่ว่าใครที่ถูกไปเนี่ยขึ้นอยู่กับดวงทั้งนั้นเลยเนาะก็ถือว่าโชคดีจริงๆค่ะสำหรับ600ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยถ้าคิดเป็นเต็มๆเลยนะ18,000ล้านบาท
ครับ โอ้
เยอะมากๆเลย
ก็เลยส่งผลให้งวดหน้านะครับลอตโต้แจ็คพอตเนี่ยก็จะเหลือแค่40 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะครับแต่ก็ยังเป็นจำนวนที่มหาศาลอยู่น่าจะใช้กันไม่หวั่นไม่ไหวแล้วแหละนะ
ค่ะ อือ ฮึ ใช่แล้วค่ะปิดท้ายวันนี้ค่ะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของลูกกอริลลา2ตัวเขาบอกว่าเป็นฝาแฝดกันนะแต่ว่าออกมาเล่นกับแม่มันอย่างน่ารักทีเดียวค่ะ
ครับ เป็นลูกกอริลลาที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับอยู่ในป่าดิบชื้นนะครับในประเทศรวันดาซึ่งนักที่เป็นผู้ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ไปทำการสำรวจแล้วก็ไปถ่ายภาพแล้วก็พบเจอลูกกอริลลา2ตัวนี้
ค่ะ อืม
เล่นกันอยู่นะครับอย่างสนุกสนานแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการจับมา
อืม
ไปไว้ในสวนสัตว์ที่ซานดิเอโกหรือไม่นะครับหรือว่าน่าจะปล่อยให้อยู่ตามธรรมชาติต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา30 นาทีแบบนี้สำหรับวันนี้ค่ะดิฉันชื่นจิตคุณรัตภูมิและทีมงานขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ